เราจะเริ่มเข้าเนื้อหา ซึ่งเนื้อหาของเราเนี่ยจัดได้เป็น 3 หมวดใหญ่ ๆ ด้วยกัน อันแรกค่ะคือกรุ๊ปการเรียงสับเปลี่ยน อันที่ 2 คือวัฏจักรและผลคูณวัฏจักร และอันสุดท้ายคือการเรียงสับเปลี่ยนคู่ และก็การเรียงสับเปลี่ยนคี่นั่นเองค่ะ เรามาดูอันแรกเลยนะคะ คือกรุ๊ปการเรียงสับเปลี่ยน การเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยเนื่องจากการประกอบ composition เนี่ยเป็นการดำเนินการทวิภาคของการเรียงสับเปลี่ยนบนเซต A จะเรียกการกระทำนี้ว่าผลคูณของการเรียงสับเปลี่ยน permutation multiplications นะคะ ถ้าสมมติให้ A เนี่ยเป็นเซตของ 1 2 3 4 5 แล้วอัลฟาที่กำหนดให้นะคะ เป็นดังนี้ บีตาที่กำหนดให้เป็นดังนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ คือทั้งหมดทั้งมวลนี้ แล้วก็จงหาผลคูณของการเรียงสับเปลี่ยนอัลฟากับบีตา ทีนี้คล้ายๆฟังก์ชันประกอบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขียนแบบนี้ ทีนี้เวลาเราทำก็คือจะเอาตัวข้างหลังมาก่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จากตรงนี้อัลฟาก็จะกลายเป็นอัลฟาของบีตาของ 1 ซึ่งบีตาของ 1 เนี่ยคืออะไรบีตาของ 1 เรามาดูตรงนี้ค่ะบีตา ขออนุญาตใช้ ตัวเลเซอร์นะคะบีตาของ 1 1 ส่งไปไหนคะ 1 ส่งมา 3 เพราะฉะนั้นบีตาของ 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 แล้วก็จะเหลือแค่อัลฟา3ซึ่งอัลฟา3ค่ะ เรามาดูในวงเล็บของอัลฟาอัลฟา3คืออะไรอัลฟา3คือตรงนี้ แล้ว 3 ส่งไปไหนคะอัลฟา3ส่งมา 5 แสดงว่า ผลคูณของเราเนี่ยก็จะได้ 5 แบบนี้ มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ถ้าสมมุติ เราอยากรู้เป็นเลข2อะค่ะ เมื่อสักครู่เป็นเลข1ถูกไหมตอนนี้เป็นเลข2ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็นอัลฟาของบีตา of 2ซึ่งบีตาของ2เนี่ยคืออะไรบีตาของ 2 ส่งมา 5 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบีตาของ2เนี่ยมีค่าเท่ากับ 5 จึงส่งผลทำให้อัลฟา5เนี่ย มีค่าเท่ากับอะไรต่อไป อัลฟา5ของเราส่งมา 1 แสดงว่าคำตอบก็จะกลายเป็น 1 ค่ะ ในทำนองเดียวกันนะคะ ก็จะส่งแบบนี้ไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆ จนได้ผลคูณออกมานะคะ เราจะเขียนเซต A ออกมาไว้เลย เป็นแถวเป็นพิกัดด้านบนไว้เลยคือ 1 2 3 4 5 แล้วดูว่า 1 เนี่ยส่งไปไหน เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ 1 ที่เราจะเกิดจากการผลคูณเนี่ย 1 ส่งไป 5 เพราะฉะนั้นเราจะได้เขียนได้เป็น 1 ส่งมา 5 แบบนี้ 2 ส่งไป 1 ก็เขียน 2 ส่งมา 1 3 ส่งไป 3 ก็ 3 ส่งมา 3 ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น 5 ส่งไป 4 ก็จะเหลือแค่ 5 ส่งมา 4 แบบนี้จะเรียกว่าผลคูณการเรียงสับเปลี่ยนนะคะ ต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ การหาผลคูณเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะหาได้หลายรูปแบบเหมือนกัน โดยใช้วิธีนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ จากตัวอย่างนี้นะคะ ก็คืออัลฟาขึ้นก่อนตามด้วย b หลักวิธีการคิดค่ะ เราสามารถเอาวงเล็บของอัลฟาแล้วก็บีตามาเขียนติดกันในรูปผลคูณได้เลย แต่หลักการคิดนะคะ เราจะเขียนคำตอบออกมาล่วงหน้าก่อน ก็คือเขียนแถวด้านบนไว้ก่อน แถวด้านบนเนี่ยจะเหมือนกันตลอดเลย ก็คือคงไว้ 1 2 3 4 5 ทีนี้ปกติตรงนี้จะว่างไว้นะคะ ตรงนี้จะว่างไว้ แล้วมาดูหลักที่ 1 ก่อน พิกัดที่ 1 ก่อนว่ามันจะส่งไปเป็นอะไร มันจะส่งเป็น 5 หรือเปล่า วิธีคิดค่ะก็คือเราจะดูจากวงเล็บข้างหลังก่อน ซึ่งวงเล็บข้างหลังนะคะ นี่ค่ะ เราดูพิกัด 1 ก่อนใช่ไหมคะ 1 ส่งมา 3 แล้วค่อยกลับไปดูในวงเล็บก่อนหน้า เราจะดูจากข้างหลัง แล้วค่อยมาดูข้างหน้า แบบนี้นะคะ 1 ส่งมา 3 3 ส่งไปไหนต่อ 3 อยู่วงเล็บนี้ แล้ว 3 ส่งไปไหนคะ 3 ส่งไป 5 แสดงว่าสิ่งที่เราจะเขียนคำตอบได้ก็คือ 1 ส่งไป 5 แบบนี้ ต่อไปค่ะเรามาดูเลข 2 2 จะส่งไปไหนเอ่ย 2 ตรงนี้ 2 ส่งไป 5 ใช่ไหมคะ 5 แล้วเรามาดูนี้ค่ะ5 วงเล็บนี้ส่งไปไหนเอ่ย ส่งไป 1 แสดงว่าเราจะได้ทั้งหมดเป็น 2 ส่งไป 1 ต่อไป 3 ค่ะ 3 วงเล็บนี้คือส่งมา 4 ใช่ไหมคะ แล้ว 4 ในวงเล็บนี้ส่งไปไหน ส่งมา 3 ก็คือเป็น 3 ส่งมา 3 นั่นเอง ต่อไปค่ะ 4 4 ส่งไปไหน 4 ส่งมา 2 วงเล็บนี้ล่ะ 2 ส่งไปไหนคะ 2 ส่งไป 2 ก็จะกลายเป็น 4 ส่งมา 2 และสุดท้ายก็คือ 5 5 วงเล็บนี้ก่อนค่ะ ส่งมา 1 ใช่ไหมคะ แล้ว 1 วงเล็บนี้เราส่งมาอะไร ส่งมา 4 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 5 ส่งมา 4 ในทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าเราสลับที่แบบนี้ เราเอาบีต้าขึ้นก่อนบ้าง แล้วก็จะใช้วิธีคิดเหมือนกันค่ะ คือตั้งพิกัดที่ 1 ไว้ 1 2 3 4 5 ไว้เลย แล้วค่อยเลือกดูแต่ละพิกัดว่า 1 เนี่ยส่งไปไหน โดยเริ่มจากวงเล็บข้างหลังก่อน แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้คำตอบแบบนี้ ทีนี้ เรามาดูทฤษฎีบทที่จะช่วยในการมองภาพรวมของการสับเปลี่ยนทั้งหมด อย่างเช่น ทฤษฎีบทที่ 1 ค่ะ คือให้ A เป็นเซตจำกัดที่ไม่ใช่เซตว่าง และ SA เนี่ยเป็นเซตของการเรียงสับเปลี่ยนทั้งหมดของ A เขาแค่จะสื่อว่าเซต A เนี่ยเป็นเซตไม่จำกัดนะ แล้วก็ต้องไม่เป็นเซตว่างนะ แล้วก็จะกลายเป็นกรุ๊ปนั่นเอง ต่อไปค่ะ ทฤษฎีบทที่ 2 ก็คือ Sn มีสมาชิก n แฝกตัวนะจำทฤษฎีบทที่ 2 ไว้ดีๆนะคะ เราจะได้ใช้ในตัวอย่างถัดไปค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเนี่ยเราจะเชื่อมโยงกับนิยาม นิยามของเราก็แค่ตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมุติให้เรา A เนี่ยเป็นเซตของ 1 2 3 4 5 6 7 ไปถึง n กรุ๊ปการเรียงสับเปลี่ยนที่สมาชิกทุกตัวเกิดจากการจัดลำดับทั้งหมดของ A เรียกว่ากรุ๊ปสมมาตรที่มีขนาด n symmetric group n letter เขียนแทนด้วย Sn นั่นเอง ถ้าสมมติตัวอย่างค่ะ ถ้าสมมติให้ A เนี่ยเป็นเซตของ 1 2 3 จะได้การเรียงสับเปลี่ยนบนเซต A ดังนี้ค่ะ เราจะได้การเรียงสับเปลี่ยนทั้งหมด 6 วงเล็บด้วยกันนะคะ จากทฤษฎีบทดังกล่าวนะคะ เนื่องจากสมาชิกของเราเนี่ยมี 3 เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกในเซตของ S เนี่ยมันก็จะกลายเป็น3 fac นั่นก็คือ 6 ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรื่องต่อไปแล้วคือวัฏจักร วัฏจักรเนี่ยเราจะดูนิยามกันก่อนนะคะ เราจะให้ u เนี่ยอยู่ในเซตของอยู่ใน S8 นะคะ โดยที่ u เนี่ยเป็นวงเล็บนี้U คือ S8 S8 ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้ว U เขากำหนดให้เป็นตัวนี้ค่ะมิวเขากำหนดให้เป็นแบบนี้ค่ะ จะพบว่าลักษณะการเคลื่อนย้ายเนี่ยเป็นวงจร เป็นวงจรยังไง วัฏจักรหรือวงจรเนี่ยมันก็คือการวนลูปนั่นเอง สังเกตจากวงเล็บของมิวนะคะ วงเล็บแรกเราจะได้วนแบบไหนเราดู 1 ก่อนค่ะ 1 ส่งไป 3 แล้ว 3 ส่งไปไหนต่อ 3 ส่งไป 6 ค่ะ แล้ว 6 ส่งไปไหนคะ 6 ไป 1มันเริ่มกลับมาแล้ว 1 ก็ส่งไป 3มันกลับมาที่เดิมก็คือ 1 ส่งมา 3 3 ส่งไป 6 6 ส่งไป 1 แล้วก็วน เรามาดูลูปต่อไปค่ะ2 ส่งมา 8 8 ไปไหนเอ่ย 8 ส่งมา 2 2 ส่งมา 8มันวนกลับและจะได้ลูปที่ 2 และลูปสุดท้ายท้ายซิจะได้อะไรคะ เมื่อกี้ 1 2 3 เราใช้ไปหมดแล้วเนาะ ต่อไปเหลือ 4 ค่ะ 4 ส่งมา 7 7 ส่งไปไหน ส่งมา 5 5 ส่งไปไหน 5 ส่งไป 4 4 ส่งไปไหนคะ 4 ส่งมา 7กลับมาที่เดิมแล้ว แสดงว่าเราจะได้ลูปที่ 3 ก็คือ 4 7 5 หรือวงจรนั่นเอง หาแบบนี้จากที่เราอธิบายไปแล้ว ซึ่งเราเรียกแต่ละวงเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าวัฏจักรหรือ cycle นั่นเอง มันเป็นการพาทำ cycle นั่นเอง ถ้าสมมติว่า S7 ของเราเนี่ย คือมันมีสมาชิก 7 ตัวเนาะ 1 2 3 4 6 7 แล้วก็จะดูตัวที่มันวน ก็คือตัวแรกเลย 1 ส่งไป 3 3 ส่งไป 5 5 ส่งไป 4 4 ส่งไป 4 แล้ว 4 ไปไหนคะ 4 ส่งมา 1 แล้วก็ 1 ส่งมา 3 มันก็จะกลับมาที่เดิม แสดงว่ามันวนลูปอยู่แค่ 1 3 5 4 ต่อไปค่ะ 2 ส่งมา 2อ้าวมันไม่มีต่อแล้วค่ะ ก็คือ 2 หยุดแค่ที่ 2 ก็จะเขียนแค่ 2 ตัวเดียว 6 กับ 7 ก็เหมือนกัน ก็จะเขียนแค่ 6 กับ 7 ก็เหมือนกัน แล้วก็จะเขียนแค่ cycle ของ 1 3 5 4 แค่นั้นค่ะ ถ้ามีตัวเดียวแบบนี้เราจะไม่เขียนนะคะ ทีนี้เมื่อสักครู่ที่ทำไมเราถึงไม่เขียนนะคะ แล้วค่อยมาดูต่อไป เราจะเรียกการเรียงสับเปลี่ยนที่อยู่ในรูป i 1 i 2 i 3จะไปถึง ik ว่า k วัฏจักร หรือวัฏจักรที่ยาว k นั่นเอง ก็คือความยาวของวัฏจักรนั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติเรามีวงเล็บนี้ เราสามารถเขียนวัฏจักรได้เป็น 1 4 3 แสดงว่าความยาวของวัฏจักรนี้ก็จะเท่ากับ 3 หรือเป็น 3 วัฏจักรนั่นเอง อันนี้เหมือนกันค่ะ ถ้าเรามีวงเล็บแบบนี้ สมาชิกของเราก็คือเป็น cycle 1 3 5 4 เรามีสมาชิก 4 ตัวใช่ไหมคะ เราก็จะได้ความยาวที่ 4 นั่นเอง ทีนี้ มาถึงขั้นการเขียนสับเปลี่ยนแล้ว เมื่อสักครู่เป็นการเขียน cycle ใช่ไหมคะ แล้ว cycle เนี่ย สมมุติเราเขียนเป็นอันนี้ 1 3 5 4 สิ่งที่เราจะสามารถสลับได้ก็คือ สลับเอาตัว ข้างหน้าไปไว้ข้างหลัง แล้วก็ย่นขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ อันนี้เหมือนกัน เรามี 3 5 4 1 แล้วเอาตัวข้างหน้าไปไว้ข้างหลังแล้วย่นขึ้นมา ก็จะกลายเป็น 5 4 1 3 4 1 3 5 ประมาณนี้นะคะ แล้วอีกอย่างนึงที่ขาดไม่ได้ก็คือ เอกลักษณ์ของการเรียงสับเปลี่ยนนั่นเองค่ะ เอกลักษณ์ก็คือเนี่ยค่ะ พิกัดที่ 1 ทั้งหมดกับพิกัดที่ 2 ทั้งหมดจะเท่ากันหมดเลย 1 ส่งไป 1 2 ส่งไป 2 3 ส่งไป 3 4 ส่งไป 4 แล้วก็จะเขียนได้ในรูปของวัฏจักรเป็นแบบนี้ค่ะ คือ 1 2 3 4 จากที่บอกเนาะ คือถ้า 1 ส่งไปหาตัวเองเราก็จะเขียนแค่ 1 ตัวเดียว แล้วถ้ามีแค่ตัวเดียวค่ะ เราจะถือเป็น 1 แค่นี้เลย เราจะเขียนแทนด้วย 1 แบบนี้นะคะ วัฏจักรของ 1 นั่นเอง นี่คือข้อสังเกตนะคะ ต่อไปเป็นผลคูณของวัฏจักรค่ะ เรารู้จักวัฏจักรแล้วเราก็จะเข้าสู่ผลคูณของวัฏจักร ซึ่งตัวอย่างที่ 1 ของเราก็คือเราจะยกตัวอย่างมาเป็น S7 เขาให้หาผลคูณของ 3 วัฏจักรนี้ค่ะ คือ 2 5 4 3 6 7 5 1 3 1 4 อันนี้คือคำตอบแอบดูข้างล่างว่ามันจะถูกหรือเปล่านะคะลืมบอกว่าผลคูณของวัฏจักรเนี่ยมันก็คือการประกอบของการเรียงสับเปลี่ยนนั่นเอง นี่ค่ะ เราจะเป็นการส่งต่อไปเรื่อยๆ โดยเริ่มจาก cycle ตัวด้านหลังสุด ตัวด้านหลังสุดของเราเนี่ย เราจะเขียน 1 2 3 4 5 6 7 คงไว้แบบนี้ แล้วยึดอันที่ 1 ไปก่อน 1 ของวงเล็บสุดท้ายส่งมา 4 ต่อไปมาดู 4 4 ของวงเล็บก่อนหน้าค่ะ 4 ในนี้ไม่มี แสดงว่าเราจะถือว่า 4 ส่งไป 4 ส่งไปหาตัวมันเอง แล้วเรามาดู 4 ในวงเล็บก่อนหน้าอีกรอบนึง 4 ตรงนี้ส่งไปไหน 4 ตรงนี้มันเกิดจากการวนค่ะ มันวนมาหา 2 ค่ะ แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราคิดมาก็คือ 1 ส่งไป 2เรามาดูตัวต่อไป แล้วมาดู 2 บ้างค่ะ 2 ในวงเล็บสุดท้ายไม่มี แสดงว่า 2 ส่งไป 2 มาวงเล็บนี้ อ้าว 2 ก็ไม่มีอยู่ดี 2 ก็ยังส่งไป 2 เหมือนเดิม แล้วมาดูวงเล็บสุดท้ายค่ะ ก็คือ 2 2 ส่งไปไหน 2 ส่งไป 5 แสดงว่า 2 ส่งไป 5 แบบนี้ไปเรื่อยๆมาดูตัวสุดท้ายว่ามันจะยังถูกอยู่ไหมนะคะ มาดูตรง 7 7 วงเล็บนี้ไม่มี แสดงว่า 7 ส่งไป 7 7 วงเล็บนี้7 เหลือ 7 ส่งไป 5 ค่ะ แล้วมาดูวงเล็บต่อไป 5 ส่งไปไหน 5 ส่งไป 4 แสดงว่า 7 ส่งไป 4 แล้วก็จะเขียนเป็น วงเล็บออกมาสวยๆแบบนี้ค่ะ เขียน 1 2 3 4 5 6 7 คงไว้เลย แล้ว เอาสิ่งที่มันส่งเนี่ยมาเขียน อย่างเช่น ข้างบนพิกัดที่ 1 เป็น 1 ใช่ไหมคะ แล้วมันส่งไปไหน 1 ส่งไป 2 ก็เขียน 1 ส่งไป 2 2 ส่งไปไหน 2 ส่งไป 5 ก็เขียน 2 ส่งไป 5 3 ส่งไปไหน 3 ส่งไป 3 ก็เขียนส่งไป 3 ค่ะ ไปเรื่อยๆจนถึง 7 ส่งไปหา 4 แบบนี้ เป็นต้นค่ะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการส่งต่อให้เห็นภาพเลย แต่ทีนี้จะเป็นการหาผลคูณโดยเขียนแค่ cycle ในรูปผลคูณ แล้วก็ ใช้เทคนิคเหมือนเดิมค่ะ คือการดูจากข้างหลัง แล้วก็ย้อนไปหาตัวข้างหน้า อันนี้เป็นแค่อีกวิธีนะคะ สังเกตดูนะคะว่า cycle ของ 1456 กับ cycle ของ1 215 เนี่ย ของอันแรกตรงนี้ คือจะเอา 1456 ขึ้นก่อน ส่วนอันนี้จะเอา 1456 ไว้ข้างหลัง แต่ผลคูณที่ได้จะไม่เท่ากันค่ะ เห็นไหมคะ สังเกตดูพิกัดข้างล่าง พิกัดที่ 2 ของเราจะไม่ตรงกัน อันนี้ให้สังเกตไว้นะคะ เราจึงสรุปได้ว่าถ้าเราเอา cycle 2อันมาคูณกัน แต่ถ้าเราสลับที่กันเมื่อไหร่ แล้วผลคูณของตัวนี้ก็จะไม่เท่ากัน เรามาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างถัดไปก็เหมือนกัน แต่เป็นการสลับเหมือนกันค่ะ ก็คือเอา cycle ด้านหน้ามาไว้ด้านหลัง แต่ตัวอย่างที่ 3 นี้จะมีความพิเศษหน่อยก็คือ ผลคูณที่ออกมาเนี่ย เหมือนกันเลย สังเกตนะคะ คือพิกัดที่ 2 จะเหมือนกันเลย จึงสิ่งที่เราจะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะคะทำไมมันถึงเท่ากันล่ะ ในเมื่อตัวอย่างที่ 2 เมื่อสักครู่มันไม่เท่ากัน จะเฉลยตรงนี้ค่ะ อันแรกใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ 2 ที่มันสลับที่กันแล้วสมาชิกมันไม่เท่ากัน ผลคูณเนี่ยมันมีค่าไม่เท่ากัน เนื่องจากอันนี้ค่ะ มันเป็นผลคูณของวัฏจักรที่มีสมาชิกร่วมกัน สมาชิกร่วมกันคือตัวไหน คือ 1 เห็นไหมคะ cycle ตัวนี้ก็มี 1 cycle ตัวนี้ก็มี 1 cycle ตัวนี้มี 5 cycle ตัวนี้มี 5 แสดงว่าเป็นผลคูณของวัฏจักรที่มีสมาชิกร่วมกัน มันจึงส่งผลให้ผลคูณที่เราได้เนี่ย มันมีค่าไม่เท่ากัน ทีนี้ตัวไปค่ะ อันนี้คือจากตัวอย่างที่ 3 ตัวอย่างที่ 3 เนี่ย ที่คำตอบของวัฏจักรผลคูณของวัฏจักรมันเท่ากันเนี่ย เพราะว่ามันเป็นผลคูณของวัฏจักรที่ไม่มีสมาชิกร่วมกัน นั่นก็คือ cycle ที่ 1 กับ cycle ที่ 2 ไม่มีสมาชิกตัวไหนซ้ำกันเลยนั่นเองอ่ะและอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือบอกไปแล้วเรื่องเอกลักษณ์ก็คือพิกัดที่ 1 กับพิกัดที่ 2 เหมือนกันหมดทุกตัวเลยต่อไปค่ะ บทแทรกก็คือการหาอันดับของวัฏจักร สมมุติว่าเรามีวัฏจักรบีตาแล้วอันดับของวัฏจักรบีตาเนี่ยเรากำหนดให้เป็น k แล้วเราจะหา k ได้ยังไง ก็คือบีตากำลัง k จะได้ e เมื่อไหร่ที่เรายกกำลัง k ตัวแล้วได้ e k จะกลายเป็นอันดับของวัฏจักรนั่นเองค่ะ สมมติให้เราพิจารณาตรงนี้นะคะ คือวงเล็บตรงนี้แล้วได้วัฏจักรเป็น 1354 เขาเฉลยมาว่าเป็นวัฏจักรที่มีอันดับ 4 จะจริงหรือไม่ นั่นก็คือเราจะลองยกอันดับยกกำลังยกกำลังสองก่อนอันดับแรก ยกกำลังสองปุ๊บได้ 1534 ยังไม่ได้เอกลักษณ์เพราะเอกลักษณ์ของเราคือ 1 เท่านั้น คือ cyclic ของcycle ของ 1 เท่านั้นค่ะ ต่อไปยกกำลัง3ลองดู พอยกกำลัง3ก็ยังไม่ได้ 1 อยู่ดี ยกกำลัง4บ้างพอยกกำลัง4ปุ๊บได้ cycle ของ 1 มาแล้ว เมื่อไหร่ที่ได้ cycle 1เมื่อไหร่ที่เราได้ cycle 1แสดงว่า k ของเราคือ 4 ก็คืออันดับคือ 4 ตอบ 4 นั่นเองค่ะ ต่อไปทฤษฎีบท ที่มีอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยเราได้เยอะเลยก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราให้เดลต้าเป็นสมาชิกของ Sn เป็นวัฏจักรที่ไม่มีสมาชิกร่วมกัน มีความยาวเป็น m1 m2 ไปเรื่อยๆจนถึง mk แล้วอันดับของเดลต้าก็คือคอรนอของ m1 m2 ไปเรื่อยๆเหมือนกัน อ่ะ เป็นงงๆใช่ไหมคะ เราไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างค่ะ ก็คือจงหาอันดับของเบต้า โดยที่มี cycle 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 8 9 ใน S เรามาดูกันค่ะ เราเขียนไว้ โดยที่นี้เรายกมาจาก นิยามใช่ไหมคะ ก็คือบีต้ากำลัง m แล้วจะได้ e ถ้าจะหาอันดับก็คือหา m นั่นเอง แรกค่ะ แล้วก็จะยก cycle ตัวนี้มากำลัง m ได้ e cycle ตัวที่ 2 ยกกำลัง m ก็ได้ e cycle ตัวที่ 3 ยกกำลัง m ก็ได้ e แต่อันดับของ cycle 1 2 เนี่ย มันคือ 2 อันดับก็คือถ้าเป็นอันดับในสมาชิก เฉยๆนะคะ มันคือ 2 ใช่ไหมคะ แสดงว่า 2 เนี่ยหาร m ลงตัว อันดับของ cycle ตัวนี้ก็คือ 4 ก็จะ 4 หาร m ลงตัว ไปเรื่อยๆก็คือ 3 จะได้ m หาร 3 ลงตัว อ่ะ 3 หาร m ลงตัว จะได้ว่าคอรนอของ 2 3 4 เนี่ยก็คือ 12 นั่นเองค่ะ เราหาอันดับของแต่ละ cycle มา แล้วก็มาหาคอรนอของแต่ละ cycle เราก็จะได้อันดับของผลคูณของแต่ละ cycle เลย อ่ะเราก็จะตอบ อันดับของบีต้าเท่ากับ 12 อ่ะ ต่อไปนิยามต่อไปค่ะ วัฏจักรที่มีความยาวเป็น 2 หรือ 2 วัฏจักรเนี่ยจะเรียกการย้ายข้าง transposition นะคะ นั่นคือการย้ายข้างจะลดสมาชิกให้มีเพียง 2 ตัว ซึ่งเป็นการจับคู่จากตัวหนึ่งไปยังอีกตัวหนึ่งนั่นเอง เช่น อันนี้ค่ะ เรามีวัฏจักร A1 ไปเรื่อยๆจนถึง AK การจับคู่ของเราก็คือจะเอาตัวแรกจับกับตัวสุดท้ายก็คือ A1 จับกับ AK แล้วก็เอา A1 จับกับตัวรองสุดท้ายกลายเป็น A1 กับ AK ลบ1ไปเรื่อยๆ จนถึง จับคู่ใกล้ๆเลยค่ะ ก็คือ A1 มาถึง A3 A1 แล้วก็จับคู่กับ A2 แบบนี้เป็นต้น ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ว่าการจับคู่เนี่ยมันมีผลยังไง เขาบอกว่าจงเขียนวัฏจักรต่อไปนี้ในรูปผลคูณของการย้ายข้าง ซึ่งวัฏจักรของเราเนี่ย ได้เป็น 1 2 3 4 5 อันนี้คือโจทย์กำหนดให้นะคะ การจับคู่ของเราก็คือตัวแรกจับกับตัวสุดท้าย แล้วก็รองสุดท้ายจนมาถึงเกือบถึงตัวเอง ก็คือ 1 5 1 4 1 3 1 2 แล้วอีกวิธีหนึ่งคุณจะจับจากยึดตัว 5 ก็ได้ ก็คือแต่เราจะจับจากตัวที่อยู่ใกล้ไปออกไปนะคะ ก็คือ 5 4 5 3 5 2 แล้วก็ 5 1 เอาไม่ว่าเราจะจับแบบไหนนะคะ เราก็จะได้ผลคูณการย้ายข้างเป็น 1 2 3 4 หรือจำนวน cycle ที่เราย้ายข้างได้นั่นเอง นี่ค่ะ ก็จะได้ผลคูณของการย้ายข้างเท่ากับ 4 เพราะว่ามี cycle แค่4 cycle ตัวอย่างนี้เหมือนกันค่ะ เป็นต้น ต่อไปเรื่องสุดท้ายแล้วคือการเรียงสับเปลี่ยนคู่และการเรียงสับเปลี่ยนคี่นะคะ นิยามของเราค่ะ คือเขาจะให้เดลต้าเนี่ยเป็นสมาชิกของ Sn โดยที่ n เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 2 แล้วเดลต้าของเราเนี่ยก็คือจะเป็น t1 t2 t3 ไปเรื่อยจนถึง ti เลย เมื่อ ti คือการย้ายข้างสำหรับทุก i และก็มีต่อนะคะก็คือ i เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยจนถึง r และยังไม่จบค่ะเดลต้าเรียกเดลต้าว่าการเรียงสับเปลี่ยนคู่ทำไมถึงเรียกการสับเปลี่ยนคู่ จะเรียกก็ต่อเมื่อ r เนี่ยเป็นจำนวนคู่ค่ะ ก็คือ i ที่เราได้เนี่ยมันไปถึง r ใช่ไหมคะ แล้วถ้า r มันสิ้นสุดที่จำนวนคู่ ก็จะเรียกว่าเป็นการเรียงสับเปลี่ยนคู่ แต่ถ้า r เนี่ยมันเป็นจำนวนคี่เราก็จะเรียกเดลต้านี้ว่าเป็นการเรียงสับเปลี่ยนคี่นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างค่ะ เรามี cycle คือ 4 5 6 เป็นการเรียงสับเปลี่ยนคู่ เพราะอะไร เพราะเมื่อเราย้ายข้างปุ๊บ เราจะได้ 4 6 กับ 4 5 ถูกต้องไหมคะ แล้ว 4 6 4 5 เนี่ย เราก็จะได้ผลอะไรนะ ก่อนหน้าเราคือ 2 นี่ มันจึงกลายเป็นการเรียงสับเปลี่ยนคู่ แต่ทีนี้เรามาดูตัวอย่างอันนี้ค่ะ cycle ตัวนี้ 1 4 5 6 กับ 2 1 5 เป็นการเรียงสับเปลี่ยนคี่เพราะอะไร ในเมื่อเราย้ายข้างออกมาแล้ว มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 มี 5 cycle ซึ่งมันเป็นเลขคี่ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเรียกว่าเป็นการเรียงสับเปลี่ยนคี่นั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ แค่เป็นรูปแบบต่างๆ อันนี้แค่เป็นการแจกแจงให้ดูแต่ละ cycle แต่อันนี้จะเป็นวงเล็บให้เราไปแจกแจงเป็น cycle ใหม่ แล้วก็ให้เราไปแจกแจงการย้ายข้างอีกรอบหนึ่งเราถึงจะมองออกนะคะ นี่เห็นไหมคะว่านี่เขาจะแยกเป็น cycle ใหม่ แล้วเขาค่อยทำการย้ายข้างให้เหลือแค่2ตัว แล้วก็นับจำนวน cycle คือ 1 2 3 4 ซึ่ง 10จำนวนคู่ แสดงว่าตัวนี้ก็จะกลายเป็นการเรียงสับเปลี่ยนคู่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับ Permutation Groups แล้วก็พูดมาหลายเรื่องแล้ว แล้วก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ถ้าสงสัยตรงไหนก็ลองค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็หรือย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าค่ะ แต่เราไม่ได้สอนค่ะก็ไว้โอกาสหน้าเจอคลิปใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ผิดพลาดกันขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ